ธุรกิจติดดาว
ท่านผู้ชมครับแปลกไหมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดชื่อแปลกๆที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับชื่อว่าตลาดเสียนช้างครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างในครับมีร้านเสื้อร้านหนึ่งครับเก๋ไก๋อย่าบอกใครแล้วครับตามมาเลยดีกว่าครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับร้านนี้ครับเก๋ๆ เซียมซี ทีเชิ๊ตครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับคำทำนายเก๋ๆครับแต่ทำไมมาอยู่บนเสื้อล่ะเนี่ย
เซียมซีทีเชิ๊ตเสื้อยืดธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ก็ตรงที่มีการนำเอาคำทำนายดีๆ จากเซียมซีมาสกรีนไว้บนเสื้อยืด เป็นงานไอเดียง่ายๆ แต่กลับดูเท่เก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครเลยทีเดียว ที่สำคัญเขาบอกว่าถ้าจะให้ดีต้องมีการเสี่ยงเซียมซีก่อนซื้อกันสักนิด รับรองได้เสื้อยืดที่เป็นสิริมงคลแก่ผู้สวมใส่แน่นอนค่ะ
ทำไมพี่เสื้อยืดธรรมดาขายไม่ได้หรืออย่างไรทำไมถึงมาทำขนาดนี้
คือเริ่มต้นเนี่ยผมมาก่อตั้งตลาดเซียนช้างแห่งนี้
ว้าว
นะครับเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะมีร้านสักร้านหนึ่งที่เป็น souvenir ของตลาด
ครับ
นะครับเป็นงานไอเดียที่เราคิด
อ๋อ แล้วทำไมต้องเป็น เซียมซี พี่
คือด้วยที่พื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจะเป็นเมืองไหว้พระเก้าวัด
ครับ
ผมก็เลยมองว่าความเชื่อกับเรื่องของคนไทยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตัดกันไม่ขาด
ใช่เลยครับ
และโดยเฉพาะ เซียมซี เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งของเขาเรียกว่าเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจครับผมครับ
อย่างนี้เลยใช่ไหมพี่อย่างนี้นี่นี่นี่นะ
ใช่เลยครับ ใช่ต้องเขย่าก่อน
เขย่ามา
ผมก็เลยลองคิดนอกกรอบดูว่าถ้าเกิด เซียมซี เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในกระดาษละมันเป็นมากกว่านั้น้ได้ไหม
ครับ โอ
ก็เลยเป็นที่มาของไอเดียว่าเราลองทำเป็นเสื้อยืด
อ่ะ
เซียมซี ดีกว่าครับผม
คือคำทำนายใน เซียมซี เนี่ยเป็นคำทำนายที่ใช้กับที่วัดต่างๆเขาใช้กันอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับส่วนหนึ่งครับเรานำมาจากคำทำนายที่มีอยู่จริงแล้วทีนี้ว่าเราก็มา rewrite ในส่วนของข้อความที่ไม่ดีออกไปเพราะว่าคนส่วนใหญ่อยากรู้เรื่องราวในด้านดี
มันดีนะซื้อไปแล้วบอกโชคร้ายผมคงไม่ใส่นะ
ใช่โชคร้ายเขาคงไม่ใส่แล้วก็เป็นของฝากไม่ได้ด้วยครับผม
โอ้ใช่ใช่ใช่แล้วนี่เรามีทั้งหมดกี่
เราก็เลย 9ครับ
9โอ้อักษรดีด้วยใช่ไหมครับ
9 ครับเป็นเลขมงคล
ก็คือมี9คำทำนาย
ใช่ครับ
แล้วนี่คือนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มานี่เขามาจิ้มไปเลยไหมหรือว่าเขาก็ต้องมาตามกิมมิคที่เราคิดมา
ใช่ครับใช่
เขย่าก่อน
ใช่เขย่าก่อนแล้วก็ได้เบอร์ไหนก็ได้เสื้อตัวนั้นก็จะมีทั้งหมด2ไซส์เป็น
ได้ อ๋อ
free size ของผู้ชายกับผู้หญิงครับ
แล้วอย่างนี้ไม่มีเซียมซีเสี่ยงอย่างอื่นมั้งเหรอ
มีครับเร็วๆนี้จะมีเซียมซีเสียงรักจะเป็นเกี่ยวกับเป็นปลอกหมอนเป็นผ้าเช็ดหน้าอะไรที่เป็น
อ๋อคือ
symbol ของความรัก
ไอเราก็ไม่เคยด้วยครับ ไอ้หล่นมาหนึ่งอัน เบอร์ครับปั๊มปั๊ม เลขที่ออก เบอร์2ครับเบอร์2เสื้อตัวที่2ต้องกันเหมือนจันฉายอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับคนไข้
เรื่องของใช่ครับ
สุขภาพ
สุขภาพใช่
อ๋อเดี๋ยวคราวหน้าเสียงรักเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับรอพี่เขาขายก่อนนะ